สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆพลังงานความสุขนะคะ เราได้เท่าที่เราเชื่อนะคะ จงเชื่อแล้วก็ เชื่อในคุณงามความดีของตัวเองแล้วเชื่อในทิศทางที่เป็นพลังงานบวกเนาะ เราได้ในสิ่งที่เราเป็นเท่านั้นเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือแม้ว่าคุณจะณปัจจุบันนี้จะ เขาเรียกว่าอะไร มีสถานการณ์ชีวิตแบบไหนแต่จงเชื่อจากพลังภายในนะว่าเราคือผู้มั่งคั่งเหลือเฟือ มันปรับที่จิตเราก่อนนะ ทุกความสำเร็จมันเกิดขึ้น2ครั้งเสมอในโลกใบนี้ก็คือในที่ สิ่งแรกคือจินตนาการความคิดที่เห็นตัวเองเป็นแบบไหน ครั้งที่2ก็คือความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงนะคะแต่จงเชื่อในจิตตัวเองก่อนเนาะ จงรับแต่พลังงานดีๆบวกๆนะ คลิปเป็นแรนดอมนะขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะ <coughs> อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะจ๊ะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัว พักหรือต้องการปรึกษาปัญหา ก็ ช่องทางติดต่อหน้าโปรไฟล์นะคะ ทักสอบถามจองคิวไว้ก่อนนะจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะได้ดูตามเวลาที่เราอยากดูเนาะ สามารถปรึกษาทุกปัญหาเนาะ มารับพลังงานบวกๆกันได้นะจ๊ะ โอเคจ้ะ สิ่งที่คุณหวังไว้นะสิ่งที่คุณหวังไว้อะ จะ มีผลออกมาอย่างไงนะคะภายใน1เดือนนี้นะคะพลังงานภายใน1เดือนนี้สิ่งที่คุณหวังไว้ก็ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะว่าสิ่งที่คุณหวังไว้คือเรื่องใดแล้วก็ ดูพลังงานพี่ไพ่กันว่าสิ่งที่เราหวังไว้นะคะ ภายใน1เดือนเนี่ย มันจะมาในทิศทางไหนนะคะโดยผ่านเสียงนำองค์พ่อศิวะนะคะ โอมนะศิวะโอมนะศิวะโอมนะศิวะ สิ่งที่คุณหวังไว้นะคะขอเสียงนำองค์พ่อศิวะพระเทศบอกผ่านไพ่เด็กนี้นะคะโอมนะศิวยะโอมนะศิวยะโอมนะศิวยะ สิ่งที่เราหวังไว้นะคะว้าว สิ่งที่เราหวังไว้ เรียกว่าเรากำลังพิจารณาอยู่ เรากำลังพิจารณาอยู่สิ่งที่เราหวังไว้น่าจะเป็นความมั่นคง ในความเป็นอยู่ของเราหรือเปล่าหรือเราบางคนอยากได้บ้าน บางคนก็อยากได้บ้านบางคนอยากได้ปลูกบ้านใหม่บางคนขายบ้านนะคะแล้วแต่พลังงานของเราเป็นแบบไหนนะคะ แต่บางคนก็มีความหวังอยากจะให้ชีวิตครอบครัวมันมีความมั่นคงขึ้นอะไรแบบเนี้ยบางคนก็อยากได้บ้าน อยากได้ปรับปรุงบ้านบางคนอยากขายบ้านและบางคนเป็นนายหน้าขายอสังหาอะไรพวกนี้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังพิจารณาโอกาสต่างๆที่เข้ามาสีถ้วยมันเป็นการที่แบบว่าคุณกำลัง วิเคราะห์พิจารณาดูว่า อันนี้มันดีสำหรับไหม คือเรายังไม่ได้ตัดสินใจกับโอกาสต่างๆที่เราเจอหรือบางทีเราไม่รู้ด้วยว่าอันนี้มันคือโอกาสเพราะเรามองผ่านมันไปนะคะ แล้วก็ สิ่งที่คุณหวังไว้แค่คุณเขาเรียกว่าโฟกัส แล้วก็มุ่งมั่น ทำนะคะเดี๋ยวสิ่งนี้ มันจะปรากฏขึ้นนะคะ โอมนะศิวยะโอมนะศิวยะโอมนะศิวยะมันจะมีคนมาช่วยเหลือ support ในสิ่งที่คุณหวังไว้นะคะแค่คุณอ่ะเขาเรียก action ให้จักรวาลรู้ว่าเอ้ยคุณลงมือทำแล้วนะ คุณลงมือทำมันก็ต้องสอดคล้องกับสิ่งที่คุณหวังไว้ด้วยนะคะถ้าคุณอยากจะแบบมีบ้านใหม่คุณก็ต้องแบบ action ด้วยกัน ดูบ้านว่าเราจะชอบบ้านแบบไหนมีจินตนาการของตัวเอง เริ่มไปดูศึกษาดูว่าตรงไหนโครงการไหนที่มันดีสำหรับเราแล้วเราเดี๋ยวจักรวาลก็จะส่ง มาให้ดูว่า แบบนี้เหมาะกับเราไหมแบบนี้เหมาะกับเราไหมนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครแบบอยากมีบ้านแล้วเหมือน ยังสะสมเงินไม่พอคุณก็แค่ เขาเรียกว่า ทำในสิ่งที่คุณทำอยู่มันอาจจะทำงานหรืออะไรก็ได้เพื่อ ทำให้บ้านมันเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะได้โปรโมชั่นดีๆที่แบบ พอดีกับเงินที่เรามีอยู่เลยอาจจะได้สามารถซื้อบ้านได้แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่คุณหวังไว้นะคะ หรือความสุขอยากมีความสุขความมั่งคั่งในครอบครัว คุณจะได้รับการช่วยเหลือ support ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นคุณจะได้รับการช่วยเหลือ support นะคะภายใน1เดือนนี้นะคะ จักรวาลจะส่งความช่วยเหลือ support มาให้คุณนะจริงๆด้วยนะคะจักรวาลจะส่งความช่วยเหลือ support มาให้คุณ คุณจะรู้สึกสัมผัสได้กว่าสิ่งที่เข้ามาว่าเอ้ยเนี่ยแหละโอกาสของฉันนับจากวินาทีนี้นะให้คุณสังเกต สิ่งที่จักรวาลส่งมาให้นะว่า แล้วสังเกตพลังงานภายในว่าเรารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ที่เจอคนที่เจอนะคะเพราะว่าจักรวาลจะส่งความช่วยเหลือมาให้คุณว้าว เห็นไหม ความหวังของคุณสิ่งที่คุณหวังไว้คุณสำเร็จคุณสำเร็จแน่นอนนะคะคุณสำเร็จแน่นอนนะคะคุณสำเร็จแน่นอนนะคะ3ถ้วยมาบอกแล้วว่าคุณสำเร็จแน่นอนค่ะ confirm จากจักรวาลเลยนะคะสิ่งที่คุณหวังไว้ไม่ว่าเป็นเรื่องใดนะ ที่อาจารย์บอกไปแล้วนะ คุณสำเร็จแน่นอนจะมีการช่วยเหลือ support จากจักรวาลเข้ามานะคะคุณแค่ต้อง action ในสิ่งที่คุณ หวังจะทำ ไม่ว่าจะแบบ ขายบ้านอยู่ก็ทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับการที่จะทำให้ขายบ้านได้ นะคะและเดี๋ยวจะมีการช่วยเหลือ support หรือ มีคนเข้ามาติดต่อซื้อนะคะคุณจะสัมผัสได้จากจิตของคุณเองนั่นแหละสัมผัสได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เป็นพลังงานที่แบบ นำพามาซึ่งความสำเร็จของเราไหมอาจจะเป็นเพื่อนนะคะคุณอาจจะได้มีเพื่อนที่จริงใจที่แบบมันช่วยเหลือมา บอกแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ความสุขอะความสำเร็จมันเข้ามาแน่นอนนะคะ ความสำเร็จมันเข้ามาแน่นอน จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ความสำเร็จทุกอย่างบนโลกใบนี้เกิดขึ้น2อย่าง2ครั้งเสมอนะคะ ครั้งแรกก็อยู่ที่ ความคิดอยู่ที่พลังจิตอยู่ที่ การจินตนาการ ครั้งที่2ก็เกิดจากการที่เราลงมือทำ action เพื่อสอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ฉะนั้นวันนี้บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะจักรวาลมาบอกแล้วนะคะ จะได้ รับความสำเร็จการเฉลิมฉลองแน่นอนนะคะ ภายใน1เดือนนี้คุณจะเจอโอกาสต่างๆที่พูดมาทั้งหมดนะคะ กด save คลิปนี้ไว้นะคะ หรืออาจจะแชร์ไปให้ บอก เขาเรียกว่าอะไรยืนยันดวงของคุณว่าคุณสำเร็จแล้ว คุณสำเร็จแน่นอนในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในคุณงามความดีของตัวเองนะคะ พลังงานภายในสำคัญที่สุดนะคะ จงเป็นพลังงานบวกพลังงานของ การส่งเสริม ตัวเองและผู้คน นะคะ ส่งพลังงานดีๆให้ตัวเอง แล้วพลังงานเหล่านั้นมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเองนะคะ บ๊ายบายค่ะ